เดือนพฤษภาคม คนที่เกิดในราศีปีวอกเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ในหน้าที่การงานหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทำอยู่ ในเดือนนี้จึงเหมาะกับการขยายธุรกิจหรือปรับเปลี่ยนสายงาน ความรักคนที่มีคู่แล้วจะมีปัญหาภายในครอบครัวกับคนรัก คนโสดจะได้รับของกำนัลจากคนรัก เดือนมิถุนายนคนที่เกิดในราศีปีวอกจะมีชะตาชีวิตที่สับสนวุ่นวายมีปัญหา แต่โชคลาภยังพอมีบ้างแต่ไม่มากนัก ในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของฟืนไฟ ไฟฟ้าหรือความร้อน และให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย ความรักคนมีคู่เดือนนี้จะเหนื่อยหน่ายใจกับคนรัก คนโสดมีปัญหาเงางอนไม่เข้าใจกัน เดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในราศีปีวอกช่วงนี้เตรียมหาเงินหาทองใส่ซองรอไว้ได้เลย งานสังคมต่างๆกำลังเดินทางมาหา หรืออาจได้มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวงานต่างๆ ในเดือนนี้ให้ระวังคนที่ตั้งใจจะมาหลอก หรือคนที่ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความซื่อสัตย์จะเข้ามาใกล้ชิดเพื่อผลประโยชน์ การเงินมีแต่เรื่องรายจ่ายออกสถานเดียว ความรักคนมีคู่จะได้เกี่ยวก้อยกันไปทำบุญ ส่วนคนโสดมีโอกาสเสียเงินเพื่อดูแลคนรัก เดือนสิงหาคม คนที่เกิดในราศีปีวอกชะตาชีวิตช่วงนี้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ การงานหากมีการแข่งขันก็สามารถชนะคู่แข่งได้แบบสบายๆ หากทำธุรกิจก็สามารถออกโปรเจกต์ใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆมานำเสนอลูกค้าได้ ทำให้เดือนนี้เห็นกำไรเป็นที่น่าพอใจ ความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดมีความสุขดี เดือนกันยายน คนที่เกิดในราศีปีวอกช่วงนี้ชะตาชีวิตดีขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ผู้คนรอบข้างให้ความเชื่อถือ ช่วงนี้ให้ระวังจะเกิดความขัดแย้งโต้เถียงกันกับคนที่รู้จักหรือเพื่อนร่วมงาน หรืออาจมีปัญหาขลุกขลักบ้าง แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นๆได้ ความรักคนโสดไม่ค่อยสมหวัง คนมีคู่มีแต่เรื่องทุกข์ใจ เดือนตุลาคม คนที่เกิดในราศีปีวอกชะตาชีวิตช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพของคนที่มีอายุมากภายในครอบครัวจะเจ็บป่วยทำให้เสียเงินเสียทอง ช่วงนี้การงานจะถูกขัดขวาง ให้ร้ายป้ายสีทำให้อารมณ์ขุ่นมัว แต่ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นๆได้ ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพทางด้านธุรกิจช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนหรือขยายกิจการ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อาจมีปัญหาชู้สาว คนโสดระวังจะไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว เดือนพฤศจิกายน คนที่เกิดในราศีปีวอกชะตาชีวิตช่วงนี้จะเกิดความยุ่งยากในเรื่องของคดีค้างเก่าที่ยังไม่จบ และการเจ็บป่วยของสมาชิกภายในครอบครัว การเงินผันผวน และไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ต้องใช้สติและความสามารถของตัวเองในการแก้ปัญหา ช่วงนี้จึงต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก การงานและธุรกิจยังคงสามารถเคลื่อนตัวไปได้ ความรักคนที่มีคู่แล้วยังต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนโสดอาจจะต้องกลับมาโสดอีกครั้ง เดือนธันวาคม คนที่เกิดในราศีปีวอกช่วงนี้จะมีไอเดียใหม่ๆ ที่เข้ามาเสริมและเกื้อหนุนในหน้าที่การงาน และเสริมในธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าประสบกับความสำเร็จ ส่วนในด้านของการเงินเดือนนี้คล่องตัว จะได้รับเงินพิเศษเงินรางวัล หรือว่าได้รับของขวัญประทับใจ ดังนั้นช่วงนี้จึงเหมาะกับการจัดงานมงคล หรืออาจได้รับข่าวดีข่าวเป็นมงคลของครอบครัว คนโสดจะมีโอกาสพบเจอกับคนถูกใจ